สวัสดีครับสวัสดีทุกๆคนนะครับ วันนี้มาลงทะเลอีกแล้วนะครับ ไปครับ นี่ครับ มาครับ นาดาป้าจิ๋วนะครับ
สวัสดีค่ะ
เดี๋ยวพี่อุ้มพี่ออสตามมาด้วยนะ <laughs> ไปครับ เดี๋ยวเราต้องเดินไปอีก ยาวเลยครับน้ำแห้งเยอะ ไปไปไปให้ได้เยอะๆให้ได้เต็มขวดนั้นนะ <laughs> ไปครับลุย ยังไม่ถึงไหนที่ครับ ดูดูดู ซ้ายเนี่ย ขึ้นมา นี่ครับเดินถึงน้ำเลย มาซ้ายแล้ววันนี้ จะมีให้จับเป้าครับ นะ กุ้งเยอะเลยครับแต่ว่าตัวอาจจะไม่ใหญ่นะเยอะมากนี่ ข้างหน้าด้วยครับ โอ้มันเจอละตัวนึง ตัวนี้เอาได้ละ นี่ครับได้ละ ตัวเล็ก มันเจออีกหนึ่งตัวครับอยู่นี่ แต่มันอาจจะเร็วหรือเปล่าไม่รู้ครับ โอ้ โอ้สายแข้งครับตรงนี้ นี่ได้ละ นี่เก็บก้อนครับ โอ้มันเจอกุ้งตัวใหญ่จะจับได้เปล่าครับ มันดีดอ่ะอู้ไปนู่นแล้ว ตัวใหญ่ตัวใหญ่ อู้นู่นไง
เดี๋ยวนะ
หรือว่าตรงนี้ตัวนึง ตาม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 เลยได้ปะ
ไม่เห็นนะหมู นั่นนั่น
อุ้ยปลาหมึกปลาหมึก ปุ๊บ
ได้
ติดเปล่าติดแล้วเอาจับดิ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอากุ้งตัวนี้ก่อนก้มไว้ก่อนก้มไว้ก่อนนะ
โอ้โหขี้เต็มเลย
เออได้แล้วนี่กุ้งก็ได้
ขี้เต็มเลยจับเร็วจับเร็ว
นี่ได้กุ้งด้วย
อยู่อยู่ตรงไหนไม่รู้
ตรงนี้
คำดู
โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนะนะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ อย่างงั้นไม่เจอพี่น้อง ได้แล้ว
อ่ะจับ
เดี๋ยวเดี๋ยวอย่าพึ่งอย่าพึ่ง เอา
โอ้ตัง
เออ
อีได้แล้วครับตัวเล็กกองคืนนี้
นี่กุ้งก็ได้เมื่อกี้นี่
กุ้งตัวใหญ่ตามอยู่เหมือน
อ่าตัวนี้
เอาเอาใส่หน่อยดิ
ต้องออดว่าต้องต้องบีบไอ้อันขี้ยอกไอ้มดก่อนไหมอะ
อืมกินได้เลยตัวเนี้ย โอ้ทีเดียวติดเลย โอเคเก็บก้อนครับ
อยู่นะ
โอ้มันเจอกุ้งอีกครับแต่ว่าน้ำข้นมาก โอ้ดีแล้ว อะไร โอ้ให้เลยน้ำข้นมากตรงนี้
น้ำข้นเพราะว่าคน
เจออีกหนึ่งตัวครับแต่เร็วมากอะ กุ้งคืนนี้เร็ว
เร็วกว่าวันก่อน
อืมได้แล้ว ได้แล้ว เก็บก้อนครับ นี่ครับมันเจอหอยคันไถ
โอ้โดดไปแล้ว
นี่หอยคันไถ
เอาไปไหนแล้วอ่ะ
เจออีก โอ้เจออีก โอ้ยตัวเล็ก โอ้เจอหอยอีก ไม่น้ำไม่ลึก โอ้ตัวย่อยอ่ะ เจอหอยคันไถอีก โอ้หนึ่งตัวสองตัว เอาครับป้าจิเอาไปกิน นี่ด้วย นี่ มันกับหอยเหรอ เจอหอยอีกสองตัว สามตัวนู่น ป้าจิ๋วเอามา สามตัวเลย ทีเดียวสามตัวเลย นี่
ไปไกลขนาดนี้เราจะตามยังไงวะนั่นน่ะ
เจอกุ้งอีกตัวครับ โอ้ได้เลยโอ้ได้แล้ว เก็บก่อน บนเจออีกหนึ่งตัวครับกระโดดข้ามมาเลยตัวนี้ ไม่ทันได้ตักอะ ตัวเย่เลยนะ ตรงนี้ตัวหนึ่งด้วย โอ้กุ้งดีด ปลาจะกินมัน นี่ก็ตัวนึงโอ้ เจอหอยครับ โอ้ตัวขนาดนี้แหละร้อย โอ้เจอตัวหนึ่งครับกุ้งแต่จะเร็วเปล่า เตรียมตัวเลยเตรียมตัวเลย อืม ไปไหนแล้วอ่ะ โอ้เร็วมาก นี่ไงอยู่ตรงนี้ โดดเร็ว อย่างเร็วเลย อืม อืมได้เลย โอ้โหกว่าจะได้ เก็บก่อนครับ เจอกุ้งอีกตัวครับ นี่ได้เลย เก็บก่อนครับ โอ้มันเจอหอยอีกครับอยู่ตรงนี้ อืม โอ้ปลาทงปลาทง ปลาทงอู้ ไปไหนล่ะ มานี่แล้วมานี่แล้ว นั่นน่ะ ปุ๊บได้แล้วโอ้ ปลาทง เอานะครับไปกินอร่อยดี โอ้เจอกุ้งครับไปเร็วไปเร็ว ก็ช่วยได้เลย ไม่ทันทุกทีเลย ดูตามดูตาม นี่ไงนี่ไง นั่นน่ะ อุ้ย ให้ไปได้เร็ว นู่นไง ใช้หรือเปล่า ใช้แล้วครับนี่ ฟัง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  กุ้ง อู้ นี่ไง โอ้โหกดเร็ว ให้ไปแล้วทีนี้ ตัวนู้นให้ครับ เอาตัวไม่ละกัน ไม่กุ้ง อย่างเร็วอะ อืม โอ้โหมันดู จับไม่ได้เลย โหมันเจอตัวใหญ่อีกแล้วครับจะได้เปล่า นี่ไง นี่ได้แล้วตัวใหญ่ ได้กุ้งตัวใหญ่ กว่าจะได้เหนื่อยเลย โอ้เก็บก่อนครับ มันเจออีกตัวครับกุ้ง จะได้เปล่าจะได้เปล่า นี่ได้เลย เก็บก่อน โอ้เจอกุ้งอีกครับ แต่กำลังจะไปอีกแล้วกำลังจะไปอีกแล้วนั่นโดด นี่ได้แล้ว โอ้โห เก็บก่อนครับ โอ้มันเจอกุ้งอีกครับ แต่ไปเร็วมากอะ จะได้ปะ มองไม่เห็นเลยน้ำ ไม่ได้จริงอะ อืมโอ้ ให้ไปนั่นแหละ ไม่เจอเลย เจอแล้วครับยุ่งนี่ โอ้เข้าไปเลยยัง หืม นี่ครับโอ้ตามเนื่อยเลยตัวนี้ จะได้ปะเนี่ย อืมได้เลย ได้เลย เก็บก้อนครับ อยู่ตรงนี้ตัวนึงครับ กำลังจะไปละ มันดูทัน อืม รอแป๊บ ให้น้ำมันหายข้นก่อนครับ โอ้มันก็ไปเลยเหมือนกันนะ โอ้มันเจอปูม้าครับอยู่ข้างหน้านี่ หงางกล้ามแล้วอะ ให้มันฟังก่อนครับเดี๋ยวมันจับ ไม่ฟังไม่ฟัง เดินอยู่เดินอยู่ อืมมันดูมันดู มันจะฟังเปล่าครับบนเอาไฟแอบก่อน อุ้ยตกใจนก อืมอาจจะฟังครับ อันนี้แหละ ฟังเลยฟังเลย โอ้ไม่ฟังเดินอีกแล้ว ฟังเลยฟังเลย แปะลงไปครับ อืมมันจับได้แล้ว ตัวผู้ นี่ ได้แล้ว นี่ นู่นนู่นนู่น อุ้มได้ปูมา โอเคพี่อุ้มใส่หน่อย ขอบคุณครับ โอ้โหลูกปลาหมึกอีกแล้วครับนี่ นะ ปึ๊บติดปะโอ้ติดด้วยนะ ลูกปลาหมึก <laughs> รู้มั้ย
ถ้ามันลงถึงพื้นได้ตักยากมาก
เหรอ อ๋อใช่ใช่ กุ้งพี่อุ้มหวาตักยากเหมือนกันนะ ปล่อยครับ ไป ไปละ โอ้กุ้งตัวใหญ่โดดข้าวมา มีตัวเล็กด้วยตัวนึง นี่ครับ เก็บก่อน โอ้มันเจอปลาทวงอีกตัวนึง อืมได้แล้ว ได้แล้วครับ ตัวนี้ปลาทงแบบ สั้นๆนะ ปากสั้นครับอนุปากยาวมาก เก็บก้อนครับ โอ้บนเจอปูม้าอีกตัวครับ อยู่ข้างหน้าในลุ่มในลุ่ม ยังไม่ฟังเลย ดูตัวละ บนเอาไฟลบก่อนครับให้มันฟังก่อน มันไม่ฟัง บนเอาเท้าแล้วกัน เนี่ยไปเลย มันรู้มันรู้ อืมเข้าเลย อืมได้เลย ตัวผู้ครับเก็บก่อนนะ ปลาทงตัวใหญ่มาที่บอลปุ๊บอุ้ยอุ้ย ปลาทงตัวเบลอเลย จับแล้วไม่ติด อู้ ตกใจหมดเลย กุ้งตัวอย่างใหญ่เลย จะจับได้เปล่าครับ เบื่อกุ้งมากเลยวันนี้ จับไม่ได้เลยตัวใหญ่เนี่ย อุ้ยไม่ติดนี่ โอ้น้ำข้นเลย นี่บันเจอ พี่เป้า โอ้โหพี่เป้ามุ่นอยู่เนี่ย น้ำข้นครับอาจจะมองไม่เห็น โอ้เจอกุ้งตัวใหญ่ นี่ได้เนี่ยตัวใหญ่จริง โอ้ โอ้กุ้งนิ่มด้วย เจอกุ้งตัวใหญ่อีกจะจับได้ปะ น้ำลงอย่างเร็วเลย ฟังเลยฟังเลย นี่ได้แล้ว ได้แล้ว นี่ครับ เจอตัวใหญ่อีกโอ้โห เร็วมาก นี่ได้เลย ได้เลย มันจะบอกว่าปูหินเยอะมากเลยครับปูหิน เดินอยู่ เยอะเลย ดาด้าครับป้าจิ๋วอาจจะเก็บนะครับแต่ว่าบนไม่ได้จับเพราะว่า จับไม่ได้ลำบาก เจอหอยคันไถอีกครับ เจออีก ไหนได้อะไรป้าจิ๋ว ฮะป้าจิ๋ว
เดินเข้ารู อยู่แกโดน
ไอ้ที่มันโล่งๆหน่อย
ไหนดู
นะ
ในถุง
นะ
เหนียวตุ้งไงป้าจิ๋วใส่อ้อยอู้ได้เยอะเหมือนกันนะ
ตะพายหอย
โอเค
นี่ได้เยอะมากเลยอ่ะ
โอ้นุ่งกุ้งของแก
นี่
นี่กุ้งไม่ค่อยเท่าไหร่
โอ้จับปูหินจับไม่ได้ไงเพราะว่ามี
โอ้ปูหินน่ะเยอะ
เดี๋ยวกดน้ำออกก่อนอืม
มือเดียว ซึ่งมันเอาออกลำบากถ้าติดไอ้เนี้ย
นั่น นั่น
โอ้
เบ่งๆนั่นแหละ
เบ้งๆเลย
ไม่มีกุ้งจับปูซะ
จอดอ่ะ
เอาไปแกงพรุ่งนี้
อืม เจอกุ้งอีกตัว น้ำตื้นๆเลยจะได้ปะ
เห็นไหมอ่ะ
นี่กุ้งได้ละ
อ๋อว่าตีแยงบอลนี้
นี่ตัวใช้ได้เลย
มา ว่าตีแยงบอลนี้
ดูครับกำลังเดินกลับกันบนถึงรถแล้ว เดี๋ยวดูครับใครได้เลยบ้าง นี่ครับของบน ผิวไม้ด้วย ได้ปูมาได้กุ้งได้ห้อยครับห้อยบนก็แบ่งไส้ของปลาจิ๋วบ้างเลยนะ ปลาทูงด้วยเออปลาทูง ได้ปลาทูงด้วย นี่พี่ออส เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
โอ้ตัวใช้ได้นะของพี่ออสตัวใหญ่อะตัวใหญ่ นี่
อดพูดเลยว่ะ
อ๋อก็เดินตีนเปล่านี่หว่าทำไมของเราไม่เหยียบเตะอะไรก็ไม่รู้นี่
นี่ โอ้
โอ้ยโอ้ยเยอะ
อยู่นะกุ้งนะ
นี่พี่อุ้มก็ได้ขนาดจับยากนะ
โอ้ยกุ้ง
เอาไม่บอกว่าหอยด้วย
กุ้งได้อ่ะ
อืม
อ้าวบอกว่าเก็บหอยมา
โอเค
พี่ไม่ได้เลยอ่ะอุ้ม
อันนี้
โอเคครับกลับบ้านกัน
ปูหินครับปูหินของเราได้เยอะสุดของเราไม่เคยน้อยหน้า
<laughs> ปุ๋ย ไปครับ
ของเราไม่เคยน้อยเนื้อต่ำใจไม่เคยน้อยกว่าใคร
กลับบ้านกัน พบกันไม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ไปก่อน
โอ้แล้วนี่ไม่ออมจัง
บ๊ายบาย
มาเล่นทรายเหรอ